จะเล่าให้ฟังเรื่องการถ่ายภาพแบบดาแกโรไทป์ย้อนกลับไปในฝรั่งเศสช่วงต้นศตวรรษที่ 19 โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว วิทยาศาสตร์และศิลปะต่างก็แสวงหาวิธีใหม่ๆ ในการบันทึกความจริง ฌาคส์-ม็องเด ดาแกร์ ลุยส์ ฌาคส์-ม็องเด ดาแกร์ จิตรกรและนักประดิษฐ์ผู้หลงใหลในเรื่องแสงและเงา กำลังครุ่นคิดถึงวิธีการตรึงภาพที่เกิดจากกล้อง obscura กล้องรูเข็มโบราณที่ฉายภาพลงบนพื้นผิว ดาแกร์ไม่ได้โดดเดี่ยวในการแสวงหานี้ เขาทำงานร่วมกับโชเซฟ นีเซฟอร์ นีแยปส์ผู้ที่เคยประสบความสำเร็จในการสร้างภาพถ่ายถาวรได้ก่อนแล้ว แต่ภาพเหล่านั้นยังไม่ชัดเจน และต้องใช้เวลานานมาก หลังจากนีแยปเสียชีวิต ดาแกร์ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเทคนิคต่อไป เขาทดลองกับแผ่นโลหะเงิน ชุบไอโอดีน พบว่าเมื่อนำไปสัมผัสกับไอระเหยของปรอท จะเกิดภาพที่มองเห็นได้ และการล้างด้วยน้ำเกลือจะทำให้ภาพนั้นคงทนถาวร ในปี 1839 ดาแกร์ได้เปิดเผยกระบวนการดาแกโรไทป์ต่อสาธารณชน ซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลาม มันเป็นการปฏิวัติวงการศิลปะ และการบันทึกภาพอย่างแท้จริง ภาพดาแกโรไทป์มีความคมชัด สวยงาม และมีรายละเอียดสูงอย่างน่าทึ่ง ผู้คนต่างตื่นเต้นที่จะสามารถบันทึกภาพบุคคล สถานที่ และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ไว้ได้อย่างถาวร ความสำคัญของดาแกโรไทป์ไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่มันยังเป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายภาพในยุคปัจจุบัน เทคนิคต่างๆ ที่ดาแกพัฒนาขึ้น เป็นรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาเทคนิคการถ่ายภาพอื่น ๆ ในเวลาต่อมา นอกจากนี้ดาแกโรไทป์ยังส่งผลกระทบต่อวงการวิทยาศาสตร์ การแพทย์ และการบันทึกประวัติศาสตร์อย่างมหาศาล มันเปิดโอกาสให้ผู้คนสามารถศึกษาโลกและชีวิตรอบตัวได้อย่างละเอียดและแม่นยำมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าดาแกโรไทป์ก็มีข้อจำกัด กระบวนการถ่ายภาพค่อนข้างซับซ้อน ใช้เวลานาน และต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพง แต่ถึงกระนั้นดาแกโรไทป์ก็ยังคงเป็นที่นิยมไปทั่วโลก จนกระทั่งถูกแทนที่ด้วยเทคนิคการถ่ายภาพที่สะดวกและรวดเร็วกว่าในเวลาต่อมา แต่ถึงแม้ว่าดาแกโรไทป์จะไม่ได้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน แต่ความสำคัญและคุณค่าของมันยังคงอยู่ ดาแกโรไทป์เป็นสัญลักษณ์ของการบุกเบิก การแสวงหาความรู้ และความพยายามที่จะบันทึกความจริง มันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่ควรค่าแก่การศึกษาและรำลึกถึง และนั่นก็คือเรื่องราวของดาแกโรไทป์การถ่ายภาพที่เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล หากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องจะเล่าให้ฟัง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ และน่าสนใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ